สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
มาได้กินข้าวเช้า
คือมากินกินอยู่ไสนี่
บ่าวข้าว บ่าวข้าวจ้าว สาวข้าวเหนียว ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านแล้วครับเมื่อคืน
กินอยู่ไส
กลับจากปราจีนบุรีออกเมื่อคืนสามทุ่มมาฮอดนี่ประมาณ ตีสามกว่า ขับรถชนหมาพร้อมพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ ไฟหน้าก็หลุดอีก เอาคลิปมันท้ายมัดไว้
สวัสดีค่ะ มามาแซ่บๆโอ้ยเวียนหัวเมื่อย
มาพี่น้องแนวกินนี่เด้อ
นึ่งปลา
ปลาตอนหนึ่งปลาใส่เห็ด
ข้าวเหนียว
น้ำพริกครับ
โอ้ยพังซะก็อีก
ทอดเนื้อ
บ่กินแล้วบ่เตย
อันนี้ผักยังอ่ะ นี่ครับพี่น้องเคยเห็นบ่ มันเป็นจักสิว่าจั่งใดผมก็จำชื่อบ่ได้เห็นผู้เฒ่าเพิ่นขายผมเลยซื้อซอยเพิ่นนะ
บ่ ตระกูลขิงข่ากระชายนั่นล่ะ
น่าจะเป็นตระกูลขิงข่าล่ะครับ น่าจะคล้ายๆกับยอดข่าหรือหยังนี่แหละยอดกระเจียวก็บ่แม่น ยาระบายพี่น้องแซ่บๆลองกินเบิ่งล่ะ
เตยกินแล้วมันบ่เนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
บ่ทันพ่อแม่ดอกพี่น้องข้าแต่อันเนี้ย
ออกมาก็เอาไก่ไปปล่อยนาอยู่เฮ็ดเวียก
อืม อ๋อมันอยู่กันถล่มบ่วัดนะ นึกว่าจะอยู่บัญจา หาหม้องเที่ยวค่ะ ทำบุญ
พี่น้องแซ่บๆ
กับข้าวมื้อแรก อยู่บ้าน
ก็ไปเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้ พี่ใหญ่แล้วลงผู้ใหญ่บ้าน ขอให้โชคให้หมานเด้อมื้อนี้ว่า ฮ้อนพี่น้องขออนุญาตแก้เสื้อ ใส่เสื้อหนังกินข้าวมัน อืม กลิ่นมันจะออกคือ ดอกกระเจียวนี่พี่น้อง
นิ่งๆมองกล้องนี่ถ่ายรูปค่ะขอภาพนิ่งหน่อย หนึ่งสอง โอเค กิน แข็งแรงเกินเทิน
ไปใส่กลางบ่
อันนี้ห่อมาตั้งแต่ปราจีนบุรี กบิน
เมื่อคืน
เราออกมาจักทุ่มก็
บ่ได้ สามทุ่ม
สี่ทุ่ม
สามทุ่มนิด
สามทุ่มสี่สิบเออ
ๆบ่ถึงดอก
มาฮอดนี่ ตีสี่บ่
ตีสามกว่า ทางมันโล่งครับพี่น้อง อุปสรรคคือฝนตกเมื่อคืนแล่นรถยาก
อันบ่แม่นเทศกาล
ไอ้แนวปัดน้ำฝน
<laughs> บอกเลย
มันร้าง
ตำหมา
ส่วนหมาบ่ได้หักหลบแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี้ว่าโอ้ยคันหักหลบนี่ก็คือย้านลงข้างทาง
แล้วก็อิหยังก็ไฟเลี้ยวหลุด
แล้วเดี๋ยวก็หลุดอีก
ปลาจีน
อื้อหือแซ่บพี่น้อง กินข้าวก่อนเดินทางครับ
ไปไสต่อ
ไปบ้านแม่ อยู่อำเภอเมืองจันทน์ จังหวัดศรีสะเกษ เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
วาที
อนาคต คันเผื่อพี่อ้ายเพิ่นได้รอบนี้เนาะรอบหน้าต่อไปอีกประมาณห้าหกปี เพื่อได้ลงมาเล่นผู้ใหญ่บ้านนำเพิ่นครับ
เดี๋ยวมื้อแลงสิไปรีวิว สวนให้เบิ่ง มี เอฟ ซี บอกว่าท่าเบิ่งเบ้ย เอฟ ซี เด้อเตอ เขาคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวจะรอดู อะไร บ้านสวนเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่ง มื้อแลง ลูกๆไปโรงเรียน บ่าวข้าวจ้าวสาวข้าวเหนียว
แซ่บครับพี่น้อง กินมื้อครับ
อืมอืม เอ็น เดี๋ยวหาโปรแกรมมาเที่ยว วันเสาร์พู้นล่ะ หาเด็กน้อยหยุดก่อน บักชินจังมันหูบ่ว่าเอื่อยมากวะ
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ยกลับมาบ้าน ยังไม่กินข้าวอยู่บ้าน อาหารโปรดเลยนะครับนี่ปลาตอนเนี่ย อยู่มันได้ก็คิดฮอดปลาตอน
อืมเอาสีฟ้า
เมียมักกินปลากาง
อืม
แต่ผมน่ะบ่กินนำเดะ ย้านกระดูกมันหลายครับ ก้างมันหลาย หมูทอดกระเทียมแซ่บแซ่บ
หมูเนื้อเดี๋ยวนี้
เอาเนื้อบ่
อืมเนื้อเศษเนื้อติดเอ็น
ร้อนครับมาแต่ทุ่ง
ห้องน้ำสุดท้ายหย่อนแสง
อืม
มันมืด
อ่ะ
<laughs> ลืมตั้งกล้องพิษเขาเลือกตั้งแล้วจักโมงบ่ได้กำหนดการเหรอคะแล้วเขาก็โทรนำดอก
ว่ามันสิโทรนำอยู่ดอกพี่น้อง <coughs> รู้สึกว่าสิเลือกทั่วประเทศมื้อนี้อยู่ ไอ้ พิษณุโลกครับ น้องที่เฮ็ดงานนำกัน กลับไปเลือกคือกัน
อันนี้ลางานมาแล้วจ้ะ
ว่าละการประชุมเพิ่นน่าสิมาจากส่วนกลางครับ พวกได้เกษียณพร้อมๆกัน
ปกติคือบ่เดือนมันถือเสาร์อาทิตย์วะ
เอ้า พวกมาคุมราชการไง ให้เลือกเขาสิบ่ได้ เดี๋ยวเขาสิว่าเกิดการโกงทุจริตอีก
โอ้ยเหนื่อยจำไว้
มีคนสมัครอยู่สองคนครับพี่น้อง ผู้ใหญ่เจ้าของได้เบอร์สอง เขาได้เบอร์หนึ่ง คันฮักทั้งสองทางก็ซื้อเอาเด้อสองหนึ่ง
อืม
ตรงตรง
อันนี้ไม่ได้ใบ้ใช่ไหมคะ
บ่ได้ใบ้นะครับ แค่เป็นแนวทาง
มื้อนี้คือสินอนก่อนล่ะเมื่อย พ่อกับแม่ไปเฮ็ดเวียกอยู่นะ อืม อีเจี๊ยบมันมาวันอาทิตย์นะ
อืม ชุดนี้บ่
อืม มันมาเข้าเมื่อ
เพราะว่าเขาหยุดวันพุธบ่แม่นบ่
เขาหยุดจากอาทิตย์หนึ่งพุ่น
อืม
วันไหนนะ
อ๋อบ่หยุดหยุดอยู่เนาะ
หยุดแค่สิบสอง
อืม สิบสองถือวันหยังวะวันอังคาร วันที่สิบสองวันหยังเตย
วันพุธหรือเปล่า
วันพุธบ่ สิบสองนะฮะ วันพฤหัส
แม่นบ่
วันที่สิบสอง
ไปถามมัน
อืม อืมปลาจีนคือมีกลางด้วยนะ
มีแหล้วเนาะปลาก็ต้องมีกะ
ผมก็เยอะ แอนตี้มากครับกลาง ทดสอบเลย <laughs> หยาด
แต่ว่าแผนงานเขาหยุดน่ะศุกร์เสาร์เอออันศุกร์อยู่แล้ว ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
สามวัน อืม มันแล่นได้
อย่าทิ้งเด้อเอาใบตองมกก็ได้ มกแล้วมาวางไว้อีกเราตุ้ยได้ มันสิเปื่อยแซ่บ แล้วก็มาไว้หม้องนี้
ที่เราเอาไว้ให้อ้ายจับ
อืม แต่ต้องมกเดะ เดี๋ยวทิ้ง
จิกไปแดก
อืม หมกปลาแดกใส่ตองกล้วยพี่น้องหอมกรุบโลดล่ะ
ได้ใบคากับหอม
อืม โอ้ยเดินทางล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย ไปนี่ก็ว่าสิไปจับไก่นะครับนี่จับไก่ส่งลูกค้าอีกลูกค้าก็ แชตมาอยู่บ่ได้ตอบเพิ่นอยู่
ใครสนใจยังเกาะไกล
ครับใครสนใจ ไก่เหลืองหางขาวสวยงามนะครับไก่สายประกวดแล้วก็ไอ้ไก่ตีก้อยง่อน ผมเฮ็ดอยู่สายสามเอียวสายปราณบุรีแล้วก็ไอ้ดำเจ้าเกาะครับ สามสายผมจะเอามารวมกันครับ
ทิ้งเบอร์โทร
ครับผม ใครสนใจก็ เบอร์โทรเด้อศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม ติดต่อครับทักคุยกันได้ครับบ่เอาบ่เป็นหยัง เอาความรู้ถามได้ครับ
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ครับแลกเปลี่ยนความรู้กัน บ่จำเป็นต้องซื้อหรอกครับพี่น้อง คุยกันได้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าเขา มื้ออื่นเลาะเบิ่งหน้าเขา ถ่ายคลิป ให้น้องชายเป็นตากล้อง
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
มันมันกลับมาบ้านเนี่ยอัดคลิปไหมนะ
เดี๋ยวบ่าวข้าวจ้าวกลับบ้านไปเดี๋ยวเบิ่ง ถ่ายรูปมาให้เบิ่งครับอัดวิดีโอนี่บ่ว่าใดบ่บุนี่ ไอ้โทรศัพท์ memory เต็ม บ่แม่น memory หรอก
ถ่ายรูปคลิปยัง
พวกคลิปงัว คลิปหมูคลิปไก่ครับ แล้วก็บ่อปลานำ บางทีคันมีเวลาสิไปเฮ็ดไอ้อาหารให้บ่อปลานิลเนาะ ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดไอ้เอาสิมีหญ้าเนเปีย แล้วก็เอาเฟือง ขี้งัวครับ สูตรเพิ่นนี่น่าสิเป็น หญ้าเนเปียนี่สี่สิบโล ขี้งัวนี่จักโลบุนี่ ห้าสิบโลบ่ แล้วก็เฟืองอีกครับเฮ็ดเป็นสามชั้นเฮ็ดคือขนมแซนด์วิชนั่นล่ะเพิ่นผมเบิ่งใน YouTube มาดอก สิลองเบิ่ง เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง
รีวิวหายนายเด้อ เดี๋ยวไปหน้าวัว
อืม
อืม
อือฮึ
ถ่ายคลิปน่ะ
ไผสิถ่ายอ้วนบ่
อ่า
อืม
ความจำเต็มบ่คือบ่กรอบรูปลงบ่บวก
อืมบอกให้กรอบแล้วบ่กรอบ
อืมบ่ตอนนี้นะบัดน้ำพี่น้อง โอ้ยอิ่มแฮง
อิ่มคือกันล่ะครับ เราอิ่มแล้วเด้อเดี๋ยว
ลาพี่น้องเลย
ไปล้างมือ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ นี่ก็เขาอิ่มแล้วเด้อเดี๋ยวผมขอลาก่อนพอดีว่า สิฟ้าวกลับไปเลือกตั้งผู้ใหญ่เพิ่นน่ะนะพอดีไก่อยู่หลังรถนำย้านมันร้อนแดดตาย ไก่น้อย จั่งใดก็ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์เด้อกระทืบไลก์ให้นำแหน่ ครับผม
ปักตะไคร้
ฝากตะไคร้นำแหน่ครับผมคลิปนี้
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ